สวัสดีทุกคนนะครับมาต่อกับเกม The Battle Cats ครับ มาเริ่มกันต่อ ยี่สิบแปด วันกว่าคนจะได้รับแมววิเศษนะ อะไรอะ <laughs> มาครับ เดี๋ยวขออัปเกรดก่อนนะ ตอนนี้มี เอ็กซ์ พี ประมาณ สามพันหนึ่งร้อย นะครับ เราควรอัปเกรดอะไรดี ระยะไหม ให้มันยิงไกลหน่อยนะครับ ป้อมปืน ประสิทธิภาพ อะไรก็ไม่รู้ อัพไปก่อนแล้วกัน เป่าตั้ง ไม่ใช่แอปนะ หมายถึงเป่าตั้งอะไรสักอย่างเนี่ย โอเค อันนี้คืออะไรอะ เริ่มครับ ลุย ต่อไปเราจะไปไทยเหรอ ฮะ เราเอาแมวมาสู้กับหมาไทยเหรอ อ๋อ โอ้โห เป็นเจดีเลย ไปเจ้าแมว สู้กับเจ้าหมาหน่อย แต่ฝั่งตรงข้ามมันโกงนะ มันเอางูมาด้วยครับ เงียบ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  ดูดิเห็นไหมมันเอางูมาสู้กับแมวอะ แต่ตอนนี้เราเอาแมว แมวหมอนข้างนะครับ แมวหมอนข้างนี่คือเป็นแมวสายแทงนะ น่าจะมีความถึกนิดนึงนะครับ แล้วผมก็ อ่า ได้อัพเอาน้องแมวถือขวานมาด้วยนะครับ มา เอ้ย มีตัวอะไร อะไรอะ เดินมาสามตัวนะเล็กๆอะ ตัวอีหยังวะ สวยไหม เนี่ยแต่เรายิง เราจะใช้อันติยิงไม่ได้นะ เขาเรียกอันติหรือเปล่า เนี่ยระยะมันใกล้แค่เนี้ยเอาไว้ ถ้าสมมติเราเพียงพล้ำนะครับ เราค่อยใช้ เก็บเลเวลไปก่อนนะ เนี่ยมันมีไอตัวเล็กๆสามตัว ใช่ไหม เป็นคนจิ๋วแล้วกันนะ ดีนะเราอัพเอาไอแมวถือขวานมานะครับ เรียบร้อยไปชนะนะ ได้ค่าประสบการณ์ หนึ่งพันเก้าร้อย เอ็กซ์ พี นะครับ ก็ยังงงอยู่นะ <laughs> กับระบบเกมนะครับ แต่น่าจะเล่นได้อยู่ ได้ค่าประสบการณ์ สามพัน เราจะอัปเกรดไหม แมวรักอาหารแมวอาหารแมวจงเจริญ อาหารแมวจงเจริญ เฮ้ย เรามีตั้งร้อยห้าสิบ แต่ไม่รู้เหมือนกันว่าอาหารแมวใช้ทำอะไรนะครับ มาลุยกันต่อ กัมพูชาครับ เขมร เขมรนั่นเองนะ <laughs> เนี่ยชอบเค็มของประเทศเราจังเลยมา ลุย เราจะทุบให้ยับเลยนะครับ เงียบเงียบเงียบไปเร็ว น้องแมว ทำไมท้องฟ้าเป็นเหมือนซันเซ็ตอะ รู้สึกว่ามีคนเล่นเกมนี้กันเยอะนะ เอ๊ะ ผม ผมไม่ค่อยได้ ผมไม่เคยเห็นเกมนี้ผ่านตาเลยนะทุกคนเอาจริงๆ เพิ่งมาเห็นตอนที่ อ่า น้องช่องหนึ่งนะครับ เขาบอกมาว่าพี่ลองเล่นเกมนี้ดิ อ่ะ โอเค ก็เลยลองโหลดมาเล่นนะครับ แต่ตัวละครพวกนี้ผมเคยเห็นนะ มันเหมือน เคยเห็นผ่านๆตามา กับพวกการ์ตูนตลกๆอะไรอย่างเงี้ยนะครับ แต่เลเซอร์มันก็ไม่ค่อยแรงเหมือนกันนะ หรือ หรือว่าระยะมันไกลไป เอ้ย มันใกล้ไป ไม่ใช่ไกลไป โอ๊ย วันนี้พูดอะไรผิดเยอะแยะเลย อ่ะ ตั้งสติ คุยกันใหม่ครับ มาเซ่ นายโกงใช่ไหม เอางูมาเราก็โกงได้เหมือนกันนะครับ เราเอาขวานมาด้วย จามหัวมันเลยเพื่อน เร็วๆ จะถึงปราสาทหินละ ทุบเลยนะ เอาให้ยับ ประเทศนี้ชอบเคลมประเทศเราจังเลยอะ ทุบทุบทุบไปเลย เอา <laughs> ใส่แทงเราไปแล้วหนึ่งครับ เรียบร้อยนะชนะ เป็นไงล่ะ นายจะมาสู้กับแมวเราได้อย่างไรนะ แมวจงเจริญครับ สู้อีกสักอันไหม อัปเกรดก่อนนะ อะไรอ่ะ พระเจ้าแมว แล้วทำไมพระเจ้าแมวมัน มันเป็นแบบนั้นนะ เห็นไหม มันเป็นร่างเป็นคนนะ แต่บึกบึนมากเลย อันนี้อะไรอะแมวแทงครับ อัพไปก่อนนะ แมวขวานอัพไป พลังพลังของอะไร พลังปืนนะ เพิ่มระยะดีกว่านะ เพราะว่าระยะมันจะได้ยิงไกลหน่อย ชาร์จ อ่ะ เติมไปให้หมดครับ ต่อไปเป็นฟิลิปปินส์นะครับ ฟิลิปปินส์นี่เพิ่งมีข่าวข่าวไปเองนะกับประเทศไทยนะครับ กับพี่น้องสาวประเภทสองนะ เออ คืออะไรอ่ะ ทำไมเป็นกล้วยอ่ะ หรือว่ากล้วยเป็นของมีชื่อเสียงสำหรับประเทศฟิลิปปินส์แล้วปะ เออ เคยจำข่าวฟิลิปปินส์ได้มั่งครับ เมื่อเดือนที่แล้ว ขึ้นข่าวหน้าหนึ่งเยอะมากเลยนะ ที่ว่าพี่ๆ แอล จี บี ที นะครับ มารวมตัวกันโดยไม่ได้นัดหมายนะ เออ โอเค เรา เราเข้าเกมดีกว่านะ เดี๋ยวมีดราม่ากลัวดราม่านะครับ เงียบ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 ไปแล้ว มาอีกแล้วเหรอ ฟิลิปปินส์ก็มีไอ้นี่เหรอ ตัวเล็กๆอ่ะ ยิงแหมมันอยู่ มันอยู่เส้นยาแดงพาแปดเลยอะยิงไปก็ไม่รู้ว่าจะโดนหรือเปล่านะครับ สู้เข้าเพื่อนเพื่อน เพื่อนเพื่อนๆแมว จัดการครับเอาให้ยับนะ เราจะตัดต้นกล้วยนั้นให้ ให้ยับเลยนะ เราจะเอาต้นกล้วยไปลอยกระทงนะครับ ลอยกระทงในวันสงกรานต์นี่แหละ อย่าสาดน้ำได้ไหม <laughs> พูดเพลงเก่ามากเลยนะ เดี๋ยวจะถึงต้นกล้วยแล้วครับ แล้วทำไมกล้วยมันสุกแค่ปลายหวีอะ เห็นไหมปลายหวีสุกแค่เขาเรียกเป็นอะไรหวีเดียวนะ ถ้าใหญ่ๆเขาเรียกเครือนะ ยับแน่เร็วๆใกล้แล้วอีกนิดเดียวห้าสิบสี่ยี่สิบหกเรียบร้อยครับ แต่เขาว่าแรกๆมันก็ง่ายแบบนี้แหละหลังๆมาคือยากใช่ไหม เลยกันต่อเลยกันต่อ มีแมวใหม่ขอรออะไรนะรอการอัปเกรดอยู่ละไหนอะ แมวพิเศษ อ๋อเนี่ยเหรอแมวใหม่ครับ แมวนินจา ใช้อาหารแมวไหม ทำไมอะใช้ก็ได้นี่มีตั้งร้อยร้อยห้าสิบ แต่ว่าแมวนินจามันทำอะไรได้อะ ไม่เป็นไรเดี๋ยวคลิปหน้าค่อยดูกันว่าไอ้แมวนินจาเนี่ยมันใช้อะไรได้บ้างนะครับ เออ พี่มีแมวอะไรอีกด้วยอะแมวแมวอี อะไรคือแมวอี มีแอลเหรอหรือไง โอเคก็คลิปนี้ก็ประมาณนี้ก่อนแล้วกันนะทุกคนใครมีอะไรแนะนำกับเกมนี้พิมพ์บอกได้นะครับ เออเพราะว่าผมก็เป็นมือใหม่สำหรับเกมนี้อีกแล้วนะ การจัดทับแมว มีหน้าหนึ่งหน้าสองด้วยคืออะไรอะ เราสามารถวางแมวได้แปดตัวเหรอหรืออะไร นี่เอาแมวนินจาเราไปเลย แล้วก็แมวอีนะ <laughs> ใครตั้งชื่อวะ โอเคทุกคนใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้กันนะครับแล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับผม